แสงไฟนีออนสาดวาบเข้าตา มิวเซียมแมวจรจัดขนสีขาวเผือก จู่ๆขนมันก็ลุกชัน มันมองไปที่ธนากร เจ้าของร้านขายของเก่าที่กำลังขัดพระพุทธรูปไม้โบราณองค์หนึ่ง ด้วยสายตาที่บอกไม่ถูก ท่านครับ ท่านต้องหยุดเดี๋ยวนี้นะครับ มิวเซียมกระพริบตาปริบๆ ราวกับจะสื่อสาร ธนากรชะงักมือ หาเจ้าพูดได้หรือไง ท้องฟ้าเริ่มครึ้ม ลมพายุหวีดหวิวแทรกเข้ามาในร้าน ผมเป็นแมวที่เห็นอนาคตครับ ท่านกำลังจะเจอเรื่องร้ายแรง มิวเซียมรีบพูด พระพุทธรูปในมือธนากรเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พลังงานในนี้มันอันตรายมาก ถ้าท่านทำลายมัน เมืองทั้งเมืองจะพบกับหายนะ ธนากรหน้าซีดเผือด เขามององค์พระพุทธรูปที่บัดนี้มีรอยร้าวปรากฏขึ้นมาเองทีละน้อย ลมพายุภายนอกทวีความรุนแรงขึ้น ราวกับจะพังประตูร้านเข้ามา แล้วเราจะทำอย่างไรดี เขาตะโกนท่ามกลางเสียงพายุ เราต้องปลดปล่อยพลังงานนี้อย่างถูกวิธี มิวเซียมปีนป่ายขึ้นไปบนหิ้งพระ วิ่งวนไปมารอบองค์พระอย่างรวดเร็ว ท่านต้องทำตามผม บัดนี้ ทันใดนั้นเอง องค์พระพุทธรูปก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ เผยให้เห็นอัญมณีสีดำสนิทที่เรืองแสงออกมาปะทุออกเป็นแสงสีขาวนวล ก่อนจะสลายไปในอากาศราวกับหมอกควัน พร้อมกับเสียงครืนครั่นของพายุที่เงียบลงอย่างกระทันหัน แสงแดดสาดส่องลอดหน้าต่างเข้ามาอีกครั้ง ธนากรยืนนิ่ง อึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นมันพลังอะไรกัน มิวเซียมกระโดดลงมาเลียอุ้งเท้า มันคือพลังแห่งการปกป้องครับ เป็นคำสาปที่ผูกติดกับเมืองนี้มานาน เพื่อแลกกับการไม่ถูกทำลาย มันเงยหน้ามองธนากร ท่านได้ช่วยชาวเมืองไว้โดยไม่รู้ตัว ธนากรก้มลงมองแมวตัวน้อยด้วยความทึ่ง ขอบคุณนะมิวเซียม เขายิ้มให้แมวที่ช่วยชีวิตเขาและเมืองนี้ไว้ ไม่เป็นไรครับ มิวเซียมตอบพร้อมกระดิกหางเบาๆ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่เท่านั้น